สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม status หลุด status กินมาม่าไม่เอาไม่เอา ผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมแก้ใหม่แก้ใหม่ คือต้องบอกว่าSKE นะครับผมที่เราทิ้ง pattern ไว้นะครับผม contracting leading diagonal นะครับผม ก็ เนี่ยไอเห็นกรอบสีขาวนี่ไหมครับเนี่ย สามเหลี่ยมปากปิดนะครับผม คือซูมเข้ามาเนาะซูมเข้ามา คือเราให้แนวรับ ที่ คาดคะเนว่า จะจบ ขึ้น E เนี่ยอยู่ที่58แล้วก็57บาทนะครับผมเนาะ น่าจะตีพี่โบลงมานะครับผม คือตอนนี้มันหลุดลุ่ยย่อยยับไปเลยนะครับผมแล้วก็มาลงมาถึง53ตังค์เนาะแล้วก็มาปิดอยู่54ตังค์ RSI ทำ oversold แล้วนะครับ bullish แล้ว bullish อีกนะครับผมไม่รู้จะ bullish อะไรกันนักกันหนานะครับผมสำหรับ SKE ไม่กลับตัวครับ คือต้องบอกว่า SKE เนี่ยนะครับผมเขาเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าเนาะเป็นเดิมทีเนี่ยเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับผมแล้วก็ มีมาทำ โรงไฟฟ้าขยะนะครับผม อันนี้คือถ้าข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลใหม่ๆที่เข้ามาอัปเดตสำหรับ SKE ก็มาแชร์รบกวนมาแชร์กันหน่อยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับผมเนาะว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่บ้างนะครับผมสำหรับ SKE เนาะก็คือผม ก็ ออกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วสำหรับ SKE เนาะ แต่ก็ยังมีการอัปเดตกันอยู่นะครับผมสำหรับ SKE ก็คือมันไม่ใช่แค่ SKE นะครับผมวันศุกร์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นหุ้นโรงไฟฟ้านะครับผมหุ้นกลุ่มพลังงาน ดูอย่าง OR สิเดี๋ยววันนี้จะมีอัปเดต OR ด้วยนะครับผม ดูอย่าง พลังงานอีกตัวหนึ่งนะครับPTG ปั๊ม PTG นะ เนี่ยดูสิ กันกุลนะเดี๋ยวให้ดูกันกุลอันนี้ลงอันนี้ โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับผม <laughs> ดูสิ มันย่อลงมาเนี่ย ถึง3บาท26 ตังค์เลยใครอยู่แถวๆ5บาทนี่แบบ <laughs> หลอนน่ะนะครับผม นะเพราะฉะนั้นจำเป็นมากสุดเลยก็คือต้องมีจุด stop loss นะครับผมจุดตัดขาดทุนนะครับผม stop loss นะเดี๋ยวออกเสียงไม่ดีอีกนะครับผม นะ SKE หลุดลงมานี่มันก็ไม่แปลกคือหุ้นหลายตัวนะครับผมบางทีเนี่ย sentiment มันก็ดีๆอยู่นะครับผมงบออกมาก็กำไรอย่าง OR นี่ก็กำไรนะครับผมแต่ก็โดนทิ้งลงมาก็คือเขาไม่สนใจหรอกว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นหุ้นอะไรนะครับผม กำไรไหมกำไร Q on Q หรือเปล่านะครับผมคือตอนเนี้ย การเมืองในประเทศเนี่ยมันไม่มีความชัดเจนมันมีความแน่นอนนะครับผมถ้า ไม่รู้ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมจะเป็นฝ่ายเสียงข้างน้อยหรือฝ่ายเสียงข้างมากนะครับผมที่ได้ไม่รู้ว่าสวเนี่ยจะโหวตออกมาในทิศทางใดนะครับผมก็คือมัน อึนไปหมดเลยนะครับผม สภาวะตลาดที่ไม่มีความชัดเจนแล้วก็ไร้ทิศทางเนี่ยเขาก็จะขายหุ้นออกมานะครับผมขายหุ้นออกมาถือเงินสดไว้ก่อนรอดูทิศทางไปก่อนนะครับผม นะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือนักลงทุน รายย่อยอย่างเราๆนะครับผมก็ขายออกมาส่วนใครที่แบบมันขายไม่ไหวคัดไม่ไหวจริงๆความเสียหายมันเยอะก็ถือรอไปก่อนฮะเห็นอย่างช่วงโควิดไหม มันอย่างกับวินาศสันตโลแบบคือมันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วเราไม่รู้มันจะไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับผมแต่สุดท้ายนะครับ ตลาดมันก็กลับมาในจุดเดิมได้นะครับผมGDP ของเราก็กลับมา ถึงในจุดช่วงที่ก่อนเกิดโควิดแล้วนะครับผมเนาะแต่มันมาเสียเซนติเมนต์เกี่ยวกับการเมืองในประเทศนี่แหละนะครับผมเนาะมันก็เลย โดนทิ้งดิ่ง สำหรับหุ้น หลายๆตัวนะครับผม หลายๆตัวนะ ก็ SKE ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โดนทิ้งลงมานะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะครับ <laughs> ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับผม นะ ส่วนมากถ้าเจออย่างนี้ผมก็ถอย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 ออกมานะครับผมก็เก็บเงินสดไปหน้าตักมานั่งอ่านหนังสือมานั่งดูข่าวนะครับผมแล้วก็ออกไปทำงานไป ทำงานอย่างอื่นแล้วก็ไปออกกำลังกายนะครับผมไปพบปะผู้คนนะครับไม่หมกมุ่นอยู่กับตัวเองจนเกินไปนะครับผมเนาะคือถ้าวันหนึ่งแบบ sentiment ตลาดดีๆมันกลับมาเนี่ยเดี๋ยวหุ้นมันก็กลับมาเองนะครับผมเนาะ ดูโบรกเกอร์ดิมีใครแนะนำอะไรไม่มีใครแนะนำอะไรนะครับผมให้ book value อยู่ที่ 0.6 ก็ รู้แล้วแหละว่าเทรดต่ำ book นะครับผมแต่ นะครับผม <laughs> จะกลับตัวตอนไหนนะครับ คือผมก็เห็นทรงตรงนี้แหละมันเหมือนกับเขาทำdescending triangle นะครับผมก็คือราคาเนี่ย high เนี่ยมันย่อลงมาย่อลงมาแต่ไม่ผ่านฐานเดิมเนี่ยนะครับผมมันก็ฟึบลงมาจริงๆนะครับผมเดี๋ยวคือผมไม่คิดว่ามันจะฟึบลงเยอะขนาดนี้ก็มองว่าแถวๆ50 58ตังค์57ตังค์เนี่ยน่าจะรับอยู่สำหรับ SKE เนาะอ่ะ นะครับผม ลงมาก็ เดี๋ยวนะ กรอบนี่คือกรอบ sideway down ของเขานะครับผม ถ้าจะย่อต่อเนื่องลึกๆเลยนะครับผมก็น่าจะลงมาสัมผัส กรอบ sideway down นะครับผมสักที่หนึ่งนะโอ้โหใช้คำว่าสักที่หนึ่งเลย <laughs> หลายทิศทางนะครับ คือผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับผมมันไร้ทิศทางมากๆนะครับ เดี๋ยวลองตี Fibo ลงมาก็ได้นะครับ <coughs> Fibo บอกว่า นะดู Fibo นะครับ53ในแถว 100% เขามาชนเส้น Fibo นะครับผมบริเวณ 100% ของเส้น Fibo ก็คือ53ตังค์เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะ ทุกอย่างมันก็มีเหตุมีผลของมันนะครับผมแต่บริเวณเดี๋ยว ผมเรียกเมาส์มาใหม่ เนี่ย แถวๆ 78.6% ของเส้น Fibo เนี่ย นะครับผมมันอยู่ที่58ตังค์คือผมมองว่ามันลงมาลึกแล้วนะครับผมนะลงมาลึกมากแล้ว 78.6% เนี่ยแต่สุดท้ายเขาลงมาถึง 100% เลยนะ 0.53 ถ้าแย่กว่านี้ล่ะ ถ้าแย่กว่านี้ก็ 0.53 นี่ลงมาแล้วนะ แล้วก็แถวๆ 127.2% 46 ตังค์นะครับ ก็ภาวนาว่า 100% ของเส้นฟิโบเนี่ย น่าจะรับอยู่นะครับอย่าลงมาเลยนะอย่าลงมาเลยนะครับผม มันกลับยากนะครับผมเนาะ ถ้าลงมาขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะกลับยากนะครับ โอ้ ก็คือ ถ้าจะแก้เกมก็ เอาให้มันลงมาแถวๆ46 ตังค์เลยอะคือคนมีของถ้าเกิดมีของอยู่แถว61 ตังค์64 ตังค์69 ตังค์เนี่ยผมว่าอยู่เฉยๆไปก่อนดีกว่าไม่ต้องเอาทุนลงมาลงเพิ่มเลยนะครับผม เนาะถ้ามันไม่ลงมาแถวๆ46 ตังค์จริงๆก็ไม่ต้องถัวนะครับผม สำหรับ SKE เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุป SKE นะครับผมให้แนวรับเพิ่มนะครับ ผมแถวๆ53 ตังค์นะครับผมเป็นบริเวณ 100% ของเส้นฟิโบเนาะแล้วก็46 ตังค์เป็นบริเวณ 127.2% ของเส้นฟิโบนะครับผม นะ สำหรับ SKE นะครับผม โอ้ นะครับก็ ถือว่าลงมายับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัวอื่นเลยครับผม คือมันไม่ใช่แค่ SKE เนาะ อ่ะไม่เป็นไรอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมจะกลับมาอัปเดตนะครับผมมาแชร์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะ เวลาที่แบบฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับผมมังกรเนี่ยย่อมซ่อนในกลีบเมฆนะครับผมฟ้าฝนเป็นใจเมื่อไหร่มังกรนั้นไซต้องพังงาดออกมานะครับผมก็ต้องรอ sentiment ตลาดจริงๆนะครับผม ศรัทธามีนะครับปาฏิหาริย์ย่อมเกิดนะครับผมเนาะ คือเราก็แบบ เทคนิคอลแล้วนะครับผม คือผมมั่นใจเลยว่าคนที่มีหุ้นตัวนี้อยู่เนี่ย ปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ข้อมูลพื้นฐานเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็ sentiment ในตลาดมันไม่ดีนะครับผมก็ ทุกๆคนก็โดนเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเนาะ นะ เดี๋ยววันร้ายๆมันก็จะผ่านนะฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะครับผม อยู่ที่ว่าเธอจะอยู่ ถึงจุดๆนั้นไหมนะครับผมความอดทนนะครับผม มันต้องมีนะครับผมเนาะ นะ ก็ อันนี้ผมก็แชร์ไอเดียผมนะก็คือผมก็ ออกไปอ่านหนังสือนะครับผมไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับออกไป กำลังกายไปออกกำลังกายนะครับผมออกไปพูดคุยกับ คนอื่นบ้างนะครับผมอย่าแบบหมกมุ่นอยู่กับตัวเองจนเกินไปเนาะ มันจะแบบ เราจะคร่ำเคร่งเกินไปนะครับผม นะก็หวังว่าเดี๋ยวอีกไม่นานจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับผมก็ เซนติเมนต์ดีๆก็น่าจะกลับเข้ามานักลงทุนก็น่าจะกล้าที่จะกลับเข้ามาลงทุนทิศทาง เศรษฐกิจนะครับผมก็น่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับผมเนาะ โอเคสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ตามหุ้นอยู่เนาะแล้วอยากให้ผมเนี่ยเปิดกราฟเนาะมาแชร์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนไอเดียกันก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้ผมได้หุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนไอเดียกันนะครับ ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็สุดท้ายได้สุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้จริงๆนะครับผม นะผมก็พูดเยอะนะครับผม <laughs> ไม่จบสักทีนะครับ โอเคสวีดัสสวัสดีครับ